ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่ท่าเรือของทวาย ซึ่งเป็นท่าเรือตั้งแต่สมัยอังกฤษ เมื่อ100-200 ปีที่แล้ว ท่าเรือที่นี่นั้นเวลาน้ำขึ้นมีความลึกประมาณ 5 เมตรครับ เรือที่เข้ามาในบริเวณนี้มีขนาดประมาณสัก 2,000 ตัน แล้วตรงนี้ล่ะครับ เป็นท่าเรือที่ทำการค้าระหว่างไทยกับพม่า เรากับพม่านั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่วันนี้ส่งออกไปประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยางพาราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พืชผลทางด้านการเกษตรหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารทะเลนั้นไปจากที่ตรงนี้แหละครับในขณะเดียวกันนั้นเวลาขากลับมา ก็ขนสินค้าไทย อย่างกับที่เราเห็นในตลาดนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ ไม้สอยเครื่องอุปโภคบริโภคล้วนนำมาจากประเทศไทยทั้งสิ้น และนั่นก็คือเรื่องของการค้าภาคใต้ของพม่ากับไทยซึ่งสินค้านั้นเขาจะไปที่ระนองครับ ระนองนั้นขนสินค้าจากทางบกลงมาทางด้านฝั่งทะเลอันดามัน แล้วก็ลากเป็นเรือ นะครับลงเรือลำอย่างนี้เข้ามา เรือลำแบบนี้แหละครับเป็นตัวเชื่อม การทำธุรกิจระหว่างไทยกับพม่า นั่นก็คือเรื่องราวตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาจนกระทั่งถึงวันนี้ครับ แต่ในอีก2 ปีข้างหน้า ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นจะเริ่มขึ้นแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เกิดการไม่มีพรมแดน และการที่ไม่มีพรมแดนนั้นท่าเรือทวาย ท่าเรือที่จะเชื่อมระหว่างแหลมฉบังกับมหาสมุทรอินเดียจะเกิดขึ้นครับ ถนนที่ตัดจากชายแดน จังหวัดกาญจนบุรีที่พุน้ำร้อนนั้นก็จะตัดมาถึงที่ตรงนี้ได้เลย สินค้าต่างๆครับที่วันนี้ยังต้องส่งลงเรือนั้นจะเป็นการนำสินค้าเหล่านั้นด้วยรถยนต์ ล็อตเดียวรวดเดียวครับมาถึงที่ชายฝั่งทะเล อินเดียหรือมาตอนภาคใต้ ของพม่าหรือจะเป็นตอนภาค ใต้ขึ้นไปของพม่าเลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่องราวที่เราจะคิดว่าประโยชน์ของเขตเศรษฐกิจอาเซียนนั้นส่งผลดีส่งผลที่จะทำให้ต้นทุนการพัฒนาต้นทุนของการกินอยู่นั้นลดลงไปเยอะเลยครับ นั่นก็คือเรื่องราวของพม่ากับไทยหลังปี 2015 และนั่นก็คือผลประโยชน์ของเขตเศรษฐกิจพิเศษ อาเซียนนั่นเองครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ